บทที่181
เหล่าท่านผู้มีอิทธิพลรวมตัวกันอยู่มากมายขนาดนี้ ท่านหงห้าไม่กล้าที่จะพูดเสียงดัง ต่อให้อยู่ในเขตพื้นที่ของตัวเขาเอง เขาเข้าไปในห้องพิเศษก็เป็นได้เหมือนดั่งสุนัขตัวหนึ่ง ส่ายหางอยู่ตรงหน้าเย่เฉินอย่างน่าสงสาร อยากที่จะให้เขาหันมามองดูตนเองบ้าง เย่เฉินเห็นท่านหงห้ามีความตั้งใจขนาดนี้ จึงยิ้มพยักหน้าให้กับเขาและพูดว่า
หงห้า คุณจัดการได้ดีมาก
ท่านหงห้าได้ยินคำพูดของเย่เฉินก็รีบพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นดีใจว่า
ได้มีโอกาสทำธุระให้กับท่านเย่ ถือเป็นเกียรติของหงห้า เชิญท่านเย่นั่ง
เย่เฉินยิ้มแล้วนั่งลงตรงที่นั่งหัวโต๊ะ ท่านหงห้าจึงค่อยพูดขึ้นอย่างให้ความเคารพว่า
ท่านเย่ ถ้าต้องการอะไรเรียกหงห้าได้เลย หงห้าเฝ้าอยู่ที่หน้าประตู
พูดเสร็จเขาก็เดินออกไปจากห้องพิเศษอย่างถ่อมตน ทำตัวเหมือนดังพนักงานอยู่หน้าห้อง VIP พิเศษ ความจริงแล้วหงห้าก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในวงการใต้ดินของเมืองจินหลิง แต่เวลานี้เขากลับเป็นเหมือนอันธพาลคนหนึ่งที่ไม่มีอิทธิพลอะไร คนที่มาร่วมทานข้าวกับเย่เฉิน แต่ละคนต่างมีอิทธิพลมากกว่าตนอย่างมาก ด้วยสถานะของเขาจึงยังไม่คู่ควรที่จะไปร่วมโต๊ะ แค่สามารถได้พูดคุยกับเย่เฉินก็นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้ว ทางด้านเย่เฉินที่เพิ่งได้นั่งลงตรงที่นั่งหลัก ซ่งหวันถิงก็ตามมาติดๆ แล้วก็นั่งลงตรงด้านข้างขวาของเย่เฉิน ทั้งสองคนใกล้ชิดกัน ห่างกันเพียงแค่ศอก เย่เฉินถึงขั้นสามารถได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆบนตัวของซ่งหวันถิง ตามหลักการนั่งรับประทานอาหาร คนที่สำคัญที่สุดจะนั่งตรงที่นั่งหลัก ลำดับตามมาก็จะนั่งประกบทั้งสองข้าง ในที่นี้ตระกูลซ่งมีอิทธิพลมากที่สุด ในฐานะที่เป็นตัวแทนของตระกูลซ่ง ซ่งหวันถิงจึงได้นั่งใกล้กับเย่เฉิน ดังนั้นในเวลานี้ใครสามารถได้นั่งอีกด้านหนึ่งของเย่เฉิน ก็จะกลายเป็นคนที่คนอื่นเห็นเป็นคู่แข่ง เวลานี้ฉินกางผลักสะกิดฉินเอ้าเซียน และพูดกับเย่เฉินอย่างยิ้มแย้มว่า
อาจารย์เย่ ท่านเป็นคนมีพลังวิเศษ ลูกสาวของผมเอ้าเซียนน่ะชื่นชอบท่านมานานละ เห็นท่านเป็นไอดอลมาตลอด ให้เธอได้นั่งข้างท่านดีไหม เธอจะได้ช่วยรินเหล้าบริการท่าน ท่านเห็นว่าเป็นยังไง
เมื่อประโยคนี้ถูกพูดออกมา คิ้วงดงามของซ่งหวันถิงก็ขมวดขึ้น สายตาที่มองดูฉินกางแฝงไปด้วยแววลึกซึ้ง ส่วนหวังเจิ้งกางกลับบ่นด่าอยู่ในใจ ไอ้ฉินกางเจ้าเล่ห์คิดจะใช้ลูกสาวของตนเพื่อกระชับมิตรกับอาจารย์เย่ช่างน่าไม่อายจริงๆ ที่หวังเจิ้งกางกัดฟันอยู่ในใจก็เพราะว่าตนเองไม่มีลูกสาว ในใจเขากำลังคิดอยู่ว่า หากเขามีลูกสาว คนอย่างฉินกางไม่มีทางได้ออกมาอวดดีหรอก ในเวลานี้ฉินเอ้าเสียนก็หน้าแดง ในใจเอียงอายเป็นยิ่งนัก ถึงแม้ตนเองจะชอบอาจารย์เย่พ่อก็บอกแต่แรกแล้วว่าให้ตนรอโอกาส แต่ต่อหน้าทุกคนมากมาย นี่มันช่างน่าอับอายจริงๆ แต่ถึงแม้ในใจจะเอียงอาย แต่ฉินเอ้าเสียนก็ไม่ใช่คนที่จะอิดออดแบบนั้น จึงพูดขึ้นมาอย่างมั่นใจว่า
อาจารย์เย่ ขอท่านให้เอ้าเสียนได้มีโอกาสบริการท่านด้วย
เย่เฉินได้ยินแล้วก็อึ้ง จึงพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่า
ในเมื่อคุณมีความตั้งใจขนาดนี้แล้วอ่ะ งั้นก็มานั่งใกล้ๆผมสิ
ฉินเอ้าเสียนดีอกดีใจขึ้นมาทันที รีบโค้งคำนับขอบคุณและค่อยไปนั่งด้านข้างเย่เฉิน ซือเทียนฉีก็อิจฉาอย่างมาก ที่จริงแล้วตนเองก็อยากที่จะให้หลานสาวของตนได้นั่งใกล้ๆกับอาจารย์เย่แต่ไม่กล้าเอ่ยปาก จึงถูกฉินเอ้าเสียนตัดหน้าจนได้สมหวังไปแล้ว การที่จะให้เฉินเสี่ยวจาวได้กลายเป็นผู้หญิงของอาจารย์เย่ ซือเทียนฉีไม่กล้าคิด แต่หากเฉินเสี่ยวจาวกลายเป็นคนที่อาจารย์เย่พอใจและรับไว้เป็นสาวใช้ นั่นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งแล้ว บทที่ 182 เพราะว่าเย่เฉินมีฝีมือทางด้านการแพทย์ แม้แต่วิชาการแพทย์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของตน เขาก็ยังรู้มากกว่า อนาคตหากเฉินเสี่ยวจาวได้มีโอกาสอยู่รับใช้ข้างกายเย่เฉิน งั้นก็จะได้มีโอกาสได้เรียนรู้ไปด้วย และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาพาเฉินเสี่ยวจาวมาร่วมทานข้าวในวันนี้ แน่นอน อีกเหตุผลหนึ่งก็คือการขอยาจากอาจารย์เย่ อาการบาดเจ็บของตนทำให้ตนทุกข์ทรมานมามากกว่าครึ่งชีวิต ตอนนี้ในที่สุดก็มีโอกาสที่จะได้รับการรักษาแล้ว คิดถึงตรงนี้ซือเทียนฉีก็ส่งสายตาให้กับเฉินเสี่ยวจาว ให้เธอหาโอกาสใกล้ชิดกับเย่เฉินให้ได้ เฉินเสี่ยวจาวจะไม่รู้ความหมายของตาของตนเองได้อย่างไร แก้มทั้งสองข้างจึงแดงขึ้นมาทันที ทั้งอายทั้งร้อนเผา เฉินเสี่ยวจาวรีบก้มหน้าก้มตา แต่ในใจกลับตื่นเต้นแอบเงยหน้าหันไปมองทางเย่เฉินอยู่บ่อยครั้ง นิ้วมือประสานไว้ด้วยกัน อาจารย์เย่เป็นหมอเทวดาที่เก่งที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรือรสนิยมล้วนดีเป็นอย่างยิ่ง สามารถเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ยากในโลก แต่ในใจของเธอก็รู้ดีว่าตนเองนั้นไม่คู่ควรกับอาจารย์เย่ นอกจากเฉินเสี่ยวจาวแล้ว ฉินเอ้าเสียนกับซ่งหวันถิงก็มองเย่เฉินด้วยสายตาเป็นประกาย ดวงตาคู่สวยไม่เคยละห่างไปจากร่างกายของเขา เย่เฉินไม่ได้สังเกตเห็นสายตาของหญิงสาวทั้งสาม เขายิ้มมองดูทุกคนแล้วยกจอกขึ้นพร้อมกับพูดว่า
ทุกท่าน ผมอยู่เมืองจินหลิง ได้มารู้จักกับทุกท่านถือว่าเป็นบุญวาสนา วันนี้ที่ผมจัดงานเลี้ยงก็เพื่ออยากจะได้ใกล้ชิดกับทุกท่าน ต่อไปเรื่องในเมืองจินหลิงคงต้องรบกวนทุกท่านให้เป็นธุระให้อย่างแน่นอน
มือของเขาเพิ่งขยับ ทุกคนที่นั่งอยู่ต่างก็รีบยกจอกขึ้นเพราะกลัวจะล่าช้า ซ่งหวันถิงรีบพูดกับเย่เฉินว่า
อาจารย์เย่เกรงใจไปแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรท่านสั่งมาได้เลย นี่ล้วนเป็นสิ่งที่พวกเราควรทำ
ซือเทียนฉีก็พูดขึ้นว่า
ฝีมือทางการแพทย์ของอาจารย์เย่โด่งดังไปทั่วโลก มีฝีมือทางการแพทย์อย่างน่าอัศจรรย์ ผมเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง หากต่อไปอาจารย์เย่ต้องการให้ทำอะไร ผมยอมทำให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะต้องบุกน้ำลุยไฟก็ไม่หวั่น
เย่เฉินหัวเราะพร้อมพูดว่า
เอาล่ะ ทุกอย่างอยู่ในจอกเหล้านี้แล้ว ทุกท่านยกหมดจอก อาจารย์เย่หมดจอก
อาจารย์เย่หมดจอก ทุกคนดื่มเหล้าไปหนึ่งจอกพร้อมกัน จากนั้นก็ยกจอกไว้อย่างเคารพไม่กล้าวางลง ตอนนี้เย่เฉินวางจอกเหล้าลงก่อน จากนั้นก็ล้วงเอากล่องหนึ่งออกมาจากในกระเป๋า ทุกคนหยุดการกระทำทุกอย่างในทันที แม้แต่ลมหายใจก็ยังปล่อยออกมาอย่างระมัดระวัง ดวงตาทุกคู่ต่างจ้องมองดูกล่องนั้นอย่างตื่นเต้นที่สุด พวกเขารู้ว่าในกล่องนี้ก็คือยาวิเศษที่ทุกคนใฝ่หา เวลานี้เย่เฉินมองดูทุกคน พร้อมพูดขึ้นว่า
ในเนี้ยก็คือยาที่ผมปรุงขึ้นมาในครั้งนี้
ในใจทุกคนตื่นเต้นอย่างที่สุด ทุกคนต่างก็มาเพื่อยาวิเศษนี้ ตอนนี้ล้วนต่างก็อยากที่จะเห็นยาวิเศษนี้จนแทบจะอดกลั้นไว้ไม่ไหวแล้ว จากนั้นเย่เฉินก็เปิดกล่องออก เผยให้เห็นยาลูกกลอนอยู่ด้านใน10 เม็ด พร้อมพูดขึ้นว่า
ทุกท่าน ยาที่ผมปรุงมาในครั้งนี้เมื่อเทียบกับยาที่ปรุงในครั้งก่อนประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม10 เท่า 10 เท่าเหรอ
ทุกคนต่างตื่นเต้นและตื่นตระหนกจนพูดไม่ออก เดิมคิดว่าขอแค่ยาวิเศษเหมือนกับครั้งที่แล้วก็พอใจแล้ว คิดไม่ถึงว่ายาวิเศษในครั้งนี้ กลับดียิ่งกว่าครั้งที่แล้วเป็น10 เท่า เวลานี้เย่เฉินก็พูดขึ้นอีกว่า
ยาของผมไม่กล้าบอกว่าสามารถช่วยคนตายให้ฟื้นคืนชีพ ช่วยคนเป็นให้กลายเป็นเทพ แต่ก็สามารถทำให้ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว รักษาโรคได้108แม้กระทั่งคนที่กำลังใกล้ตาย ขอเพียงยังมีลมหายใจสุดท้ายเมื่อได้ทานยาของผมเข้าไปแล้ว ก็จะสามารถมีชีวิตรอด มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกหลายปีอย่างไม่มีปัญหา ดังนั้นน่ะ หลังจากที่พวกคุณได้ไปแล้วก็ต้องคอยระมัดระวัง หากไม่จำเป็นอย่างที่สุดก็อย่ารีบทานจนหมดภายในครั้งเดียว
ทุกคนตกตะลึงอย่างที่สุด ยาในครั้งนี้วิเศษได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ?